สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่แปดธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะมื้อนี้แม่หมูก็ได้มาอยู่ที่บ้านแม่น้องกันนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง เลขวิ่งมีที่มาแม่น้องกันนะคะงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะงวดที่ผ่านมานะคะ เพิ่นใหายมาหนึ่งกับสี่นะคะกามาเก้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเข้าที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมงวดนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อนะคะว่าแม่แม่น้องกันจะได้มาตัวใดนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพุ่นนะสวัสดีครับพุ่นนะน้องกันเพิ่นหนาว เริ่มจะหนาวแล้วอ่ะยิ้มหวานก่อนเร็ว ยิ้มหวาน
มาเร็วกัน นะครับ
<laughs> เพิ่นนะยิ้มหวาน
ที่มา
อากาศก็เริ่มหนาวแล้วท่านผู้ชม
เหยียบตีนหมา
ฮะหมาหน่อยบ่อยู่ใต้นี่ห้องแองแองอยู่นี่
หมาน้อยมันเหยียบตีนหมาผู้ใดหลายโพด
โอ้หมาหน่อยค่ะ จักตัวนี่
สิบตัว
ป๊าดสิบตัวผู้ใดอยากได้หมามาเลี้ยง มาเอาเด้ออยู่บ้านแม่น้องกันนี่
หลายโพด
หมาน้อย คนจองหมดไป
จองหมดแล้ว
โอ้
ยังบ่
บัวเบิดได้ไร
เหลือหลาย
เดี๋ยวหลายอ๋อเลี้ยงซอยกัน <laughs> เลี้ยงทั้งคนเลี้ยงทั้งหมานี่นะหามจ๊ะเอ๊ะเพิ่นน่ะเพิ่นยิ้มโอ้แม่นเนาะเข้ามาสองงวดติดแล้ว
จ้า เขาแตะเลขวิ่ง
เข้ามาตะเลขวิ่งเพิ่นกะเพิ่นก็บอกอยู่เนาะว่า เพิ่นจับคู่ให้บ่แม่นค่ะ แต่ว่าท่านใดที่มีตัวมักตัวชอบเอามาจับใส่ของเพิ่นได้นะคะคุณผู้ชม งวดวันที่สิบหกก็ให้มาสามกับสี่เนาะก็มาสี่หนึ่งเนาะสี่หนึ่งหนึ่งสี่งวดวันที่สิบหกนะ
หนึ่งสี่
อืมหามาหนึ่งสี่เนาะงวดนี้ได้มาแล้วแมันบ่
งวดนี้ได้มาแล้วเจ็ดกับศูนย์
โอ้ได้มาเจ็ดกับศูนย์โอ้ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นได้มาเจ็ดกับศูนย์แต่ว่าเจ็ดกับศูนย์ไม่มาด้วยกันแม่นบ่
บ่มานำกัน
ส่วนมากเลยจะไม่มาด้วยกัน
จ้า
อืม
อืม
ฮะอะอยากเว้าหยังเว้ามาตัวไหน อาจารย์กัน ตัวไหนครับเพิ่น
อาจารย์กันบ่จักเลข
<laughs> อาจารย์กันไม่รู้จักตัวเลข โอ้ยหมาหน่อยก็แต่แม่นหลายพุ่นนะป๊าดจังไดจังสิเกียไว้แล้วเนี่ย <laughs> อ่าค่ะท่านผู้ชมเด้อแม่หมูให้แม่น้องกันเขียนให้เพิ่นได้มาตัวใดเพิ่นจับคู่ให้พร้อมอยู่แม่นบ่งวดเนี่ย
จ้า
จับ
จับให้อยู่
นี่นะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา เพิ่นให้มาหนึ่งกับสี่นะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่ฮอดเนาะค่ะท่านผู้ชม
บ่ฮอดมีแต่ใกล้
ตะไก่ออกเก้าหนึ่ง <laughs> อ่าคุณผู้ชมมาเบิ่งน้ำกัน ให้แม่น้องกันเขียนให้ เดี๋ยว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 เบิ่ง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 วันใหม่มาอุ้มหมอน้องดูวันใหม่
อิหยังสิบหกเลยเนาะ สิบหกเนาะ ธันวาเนาะ
แมนวันวันที่สิบหกธันวาคมปากกาคิดน้ำเอาค่ะท่านผู้ชมเอาจะตั้งให้ตรงเบิ่งชัดๆก่อนเบิ่งแดดมันเป็นแสง
อืม
นี่ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้มาเจ็ดกับศูนย์เนาะค่ะ แต่ว่าเจ็ดกับศูนย์นี่จะบ่มาน้ำกันแม่นบ่แม่น้องกัน
จ้า
เพิ่นว่าจะไม่มาด้วยกันเด้อค่ะ ส่วนมากจะไม่มาด้วยกัน แต่ว่าตะกี้จะเป็นบนเนาะส่วนมากจะมาบนบัดนี้มาล่างสองงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม
จ้า ส่วนมาก สองงวดมาล่างแล้ว
มาล่างสองงวดแล้ว งวดนี้ให้มาเจ็ดกับศูนย์นะคะ จับคู่ให้มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดนะคะ เพิ่นบ่มีตัวเน้นให้ค่ะ เพิ่นเท่ากันทั้งสี่คู่เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นจับคู่บ่ค่อยแม่นเนาะค่ะผู้ชม ให้ท่านผู้ชมหาจับคู่เอาเนาะค่ะผู้ชมมักตัวใดชอบตัวใดก็ลองเอามาจับใส่ของเพิ่นเบิ่งนะคะดูนะเอาหมาเอาพูดนะป๊าดจังใดจังสิเลี้ยงไว้
ออกมาเบิด มีนมจักนั่นออกมาเบิด
อืมสิบสองตัวบ่
สิบตัว
สิบตัว น้องกันครับ
เจ้ย
เอาเลขออกตัวเอาสี่ดูอ่ะสี่ดูสี่ดูเลขออกตัวไหนเอาสี่ชี้ให้หน่อยเร็ว
เจ้ย สิ
สี่ไหนมักตัวไหน
บ่จักเลขดอกเพิ่นอืม
เอา
อืม
เอากับ
หือ
เอาสี่ดูชี้หน่อยเร็ว
เอาสี่ดูนั่น
สี่เป็นปะเอาสี่ดู
อืม อืม
<laughs> เพิ่นนะอืม
กุกกะ
เพิ่นบ่รู้จักเลข
บ่จักเลขดอกพอกัน
ก็กัน เอาเอายิ้มหวานก่อนเร็วยิ้มหวาน เอฟ ซี ก่อน โอ้ย ยิ้มกับบ่ยิ้ม <laughs> อ่ะค่ะท่านผู้ชม เอารถผู้ใดมา รถเกี่ยวไปยัง สำหรับเลขลับเนาะค่ะเลขลับแม่หมูสามตัวตรงๆงวดนี้แม่หมูคือจะบ่ได้ลงให้เนาะค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า สุยมาแล้วสองงวดเนาะค่ะให้เจ็ดแปดออกเจ็ดเก้าเนาะค่ะผู้ชมให้ศูนย์สี่ออกหนึ่งสี่นะคะ หรือว่าท่านใดที่อยากได้นะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกแม่หมูนะคะแม่หมูจะตามให้คือเก่าถ้าบ่อยากได้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะผู้ชมเพราะว่าแม่หมูก็ย้านเสียเงินคือกันนะคะ สำหรับเลขลับสามตัว นะคะคุณผู้ชม เอาแคปหน้าจออีกรอบนะคะสำหรับเลขวิ่งมีที่มาแม่น้องกันนะคะงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะให้มาเจ็ดกับศูนย์นะคะแต่ว่าเจ็ดกับศูนย์ เพิ่นก็บอกนะคะว่าไม่มาด้วยกันนะคะคุณผู้ชม ถ้าท่านใดที่มีตัวมักตัวชอบเนาะค่ะเอามาจับใส่ของเพิ่น ได้เนาะค่ะคุณผู้ชม ให้มาจับคู่เนาะค่ะจับคู่ให้ก็จะมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งศูนย์แปดเนาะค่ะสี่คู่ ให้มาสี่คู่เท่านั้นนะคะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ต้องขอขอบคุณแม่น้องกันเนาะค่ะแล้วก็ขอบคุณเลขมีที่มาเนาะค่ะคุณผู้ชมที่ได้นำมาให้แม่หมูได้เอามาฝากให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ ก็กันก็กัน
บ๊ายบายเร็ว
เอาบ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบายเอาบ๊ายบายก่อนเลย
บ๊ายบาย
เออบ๊ายบายสวัสดีครับเอาทุกครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
ทุกครับ
โอ้ยจะอม
อย่าอมมือ <laughs> อย่าอมมืออ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เอ๊ะน่ะพวกน่ะบ๊ายบายแล้ว <laughs>